สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer ครับ ในวันนี้ครับทุกคนตามที่ผมสัญญากับคนดูไว้เมื่อคลิปที่แล้วครับ คือวันนี้ผมจะมาทำ challenge ตัวเองครับ คือผมจะมา challenge ตัวเองด้วยการ ส่งของ Delivery นะครับ ก็คือไอโหมด Delivery เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับอ่าสมมติอย่างเช่นแบบนี้ใช่ไหมครับ คือมันจะมีงานให้เราเลือกแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ามันจะมีงานเป็นแบบว่าส่งปูน ส่งกล่อง ส่งไม้แบบนี้ครับ ก็คือกติกามีอยู่ว่าถ้าผมเอาของไปส่งนะครับ ผมจะต้องไม่ให้ของหล่นแม้แต่ชิ้นเดียวครับ แต่แต่นะครับ แต่คือผมจะให้โอกาสตัวเองด้วยการทำสามารถทำให้ของหล่นได้ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้ารอบสองจะไม่มีการให้อภัยตัวเองนะครับ แล้วบทลงโทษคืออะไรบทลงโทษก็คือผมจะต้องขายรถคันที่ผมขับทิ้งทันทีในราคาหนึ่งบาทอ่า บอกเลยว่าคอนเทนต์นี้โคตรโหดอ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เงิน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 มัน drop ข้างหน้าผม ไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นหรือเปล่าหรือว่า หรือว่าผมเห็นแค่คนเดียววะ แต่ผมต้องเดินไปเก็บก่อนครับ มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ประมาณสองหมื่นปะ สองหมื่นหนึ่งพัน โอเคเอามาทำไมวะเนี่ย ตังผมมีเยอะอยู่แล้วนะครับผม ก็กติกาก็ตามนั้นเลยนะครับถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับคือผมจะเอาของไปส่งแล้วห้ามให้ของตกแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่งั้นจะลงโทษด้วยการขายรถทิ้งอ่ะกติกาของผมในวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ รถคันแรกที่เราจะมาประเดิมนะครับผมเป็นรถบักกี้ที่ผมแต่งไว้เมื่อ สมัยที่โอ้โหต้องบอกว่าสมัยเลยหรือเปล่าต้องบอกว่าตอนที่เกมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรถเติมนะครับถามว่าคุ้มไหมที่มาทำแบบนี้มันก็ไม่คุ้มหรอกนะครับแต่คือมันก็ต้องลงทุนกันสักนิดนึงอ่ะเออไม่ลงทุนเลยมันก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนครับเพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลาอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเอางานอะไรดี ผมยังไม่ได้แบบมีการวงการวอร์มไปแล้วนี่คือเข้าเกมมาแล้วก็แบบทำคลิปเลย อ่าเอาเป็นส่งไม้อ่ะส่งไม้โอ้โห นี่คืองานโคตรยากเลยอันนี้คือน่าจะยากที่สุดแล้วนะครับกับการส่ง Delivery นะครับโอเคฮะกด F เสร็จไปเลย ปึ๊บอ่าแล้วพวกมันก็จะมาตรงนี้ โอเคครับถ้ามีคนมาแกล้งผมนี่ผมไม่นับนะเออ โอเคทุกคนมาตอนนี้ก็รับของเรียบร้อยแล้วครับมาเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับคลิปนี้ผมจะไม่ได้ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรแต่อย่างใดเลยนะครับผมจะปล่อยเล่นไปเรื่อยๆเลย โอเค อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกคือผมต้องไปให้ทันเวลาด้วยครับ ถ้าไปไม่ทันเวลานี่คือไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันเออไปไม่ทันเวลาก็ไม่ได้เหมือนกัน เอาจริงนะการส่งไม้เนี่ยมันจะยากตรงที่ถ้าเราเอารถสูงมา มันจะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยผมก็นึกว่ามันจะชน <laughs> ผมกลัวมันชนผมก็วิ่งออกมาตรงนี้เลยอ่ะ ไปทางลัดได้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โคตรเท่เลย เขาแข่งรถกันอยู่เราลากไม้ข้ามมาโอเคโอเค โอเคโอเคเบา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  ผมจะไม่ขี่แรง เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับคลิปนี้เรื่อยๆครับ ผมจะไม่มีการตัดต่ออะไรแต่อย่างใดทั้งนั้นครับคลิปนี้เราเล่นกันไปยาวๆเลยครับทุกคน คือเป็นเป็นอะไรที่เสี่ยงมากเลยนะครับกับการที่ผมมาทำคอนเทนต์แบบนี้เพราะว่า คือผมเคยลองขนไม้หลายทีแล้วคือแต่ละรอบคือไม่มีรอบไหนที่ไม้ไม่หล่น โอ้ยจอมันกระพริบอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ โอเคเบาเบาโอ้โห ผมต้องไปให้ทันเวลาด้วยนะครับไม่ทันเวลานี่ก็คือ ผิดกติกา เฮ้ยผมรู้สึกว่าไม้มัน ไม้มันโยกมาด้านหลังนิดนึงว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว โอเคไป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  รอบรถจัดเกินไปบางทีก็ไม่ดีนะครับ เวลาเหลือเหลือเฟือครับเวลาสี่นาที ผมไม่กล้าวิ่งเร็วมากว่ะวิ่งร้อยกว่าก็พอแล้ว เฮ้ยตอนนี้ไม้มันขยับไปด้านหลังครับโอ้โหผมเสียวมากเลย ทำไงให้มันมาข้างหน้าวะเนี่ยต้องเบรกหรือเปล่าวะ เออเออเออพอเบรกปุ๊บไม้มันขยับมาด้านหน้านิดนึง บางทีรถแรง torque เรามันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีครับเวลาเราออกตัวเนี่ยมันรถมันพุ่งเกินแล้วมันทำให้ไม้มันขยับครับ แต่ไม้มันไม่ตกไปด้านข้างนะถ้ามันไม่รถมันไม่ตกหลุมหรือว่า กระแทกแรงๆจริงๆอ่ะคือไม้มันไม่ตกไปด้านข้าง คือไม้มันจะหล่นมาด้านหลังก่อนเลย ผมเสียวมากเลย <laughs> แล้วเราก็จะเปลี่ยนคันไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้เล่นแค่ buggy คันเดียวนะครับผมจะเอาคันอื่นมาเสี่ยงด้วยเออ เป็นไงคอนเทนต์นี้บอกเลยว่า โคตรโคตรไม่คุ้มค่า <laughs> โคตรไม่คุ้มค่าแล้วทำทำไม ก็ไม่มีคอนเทนต์จะทำอะครับ car parking อ่ะเออแต่งลงแต่งรถอะไรก็แต่งแบบเยอะแยะมากมายแล้วครับทำคอนเทนต์ที่มันแปลกๆบ้างครับ ทำคอนเทนต์ที่เราไม่เคยทำบ้างเก็บเงินก็เก็บไปแล้ว อ่าทำหลายอย่างอ่ะผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ car อ่าเกม car parking ไปหลายอย่างมากแล้ว จนไม่มีอะไรจะทำอ่ะผมก็เลย นี่แหละมา challenge ตัวเองแบบนี้เลยวิ่งตอนนี้วิ่งร้อยสามสิบกว่า มันจะถึงไหมวันนี้แต่ผมขอดูก่อนมันประมาณไหน โอ้โห มันจะยากก็ตรงเข้าไปในเมืองนี่แหละไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกเพราะมันเป็นทางตรงครับ ทางที่มันมีหลุมมีโค้งเนี่ยมันเสี่ยง โอ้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 โอเคเบาเบา ของสามารถตกได้รอบหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วง มาลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้โห ถ้าถ้าถ้าขับเป็นพวงมาลัยผมว่ามันจะเนียนกว่านี้นะ อย่ามีหลุมก็พออือหือ เมื่อกี้มีตกหลุมนิดนึงแต่หลุมเล็กเกินไป ที่จะทำให้ไม้ของผมมันหล่น เวลาน่าจะเอ้ย เวลาพอปะเนี่ยเร่งเร่งเร่งโอ้โห ผมลืมดูเวลา เหลือแค่หนึ่งนาที เออ โอเคโอเค โอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เบาเบา เบาครับตรงนี้เบา โอเคหนึ่งนาที โอ้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วมันวาร์ปเข้าไปเลยได้ไหม <laughs> ขี้โกง เฮ้ยเฮ้ยน่าจะทันน่าจะทันน่าจะทัน โอเค เดี๋ยวขวาเบาๆครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ย เกือบเกือบเกือบ โอ้ยเวลาเหลือเบาๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆผมพยายามบอกตัวเองว่าค่อยๆใจเย็นๆอือหือ โอ้โห <laughs> ทำไมหลุมเล็กๆแค่นี้ทำไมรู้สึกว่ามันเสียวจังเลย โอเค ตรงนี้ตรงนี้ ไหนไหนขวามือปะอ๋อนี่ไง จะถึงแล้วครับใจเย็นใจเย็นเวลาเยอะแยะครับ เบาเบาโอเค โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน โอ้ ใจหายใจคว่ำ อ่ารอบแรก รอบแรกถือว่าทำได้ดี โอเคเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องเข้าไปอีกนิดนึงก่อน โอ้โหรอบแรกก็ทำเอาซะผมแบบว่าเสียวสันหลังมากเลย เล่นไปเสียวไปครับแม่ รอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็น เอฟ วัน มาแล้วกันนะครับทุกคน เอฟ วัน ตัวเก่าครับ มันจะมี เอฟ วัน สองตัวนี้จะเป็นตัวเดิมครับตัวเก่าเลย มา มาดูกันเฮ้ยทำไมรอบต้นผมมันอืดจังวะเนี่ย โอเค แล้วรอบนี้ผมจะขอรับเป็นงานที่มันไม่ยากก็แล้วกันนะครับ เอ่อขอเป็นไม่เอาไม้นะไม่เอาไม้อ๋อเฮ้ยมันไม่มีไม้อยู่แล้วเอาเป็นกล่องแล้วกัน ปาดที่โทเดี๋ยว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  ไกลแค่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ คลิปนี้เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าชั่วโมงมั้งถ้าผมไปส่งอันเนี้ย ดิ ไกลเกินเอาเป็นงานธรรมดาแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้ โคตรไกลเลย โอ้โห งานนี้ก็ไกลอันนี้ล่ะสี่กิโลเออ โอเค จริงๆผมควรจะทำที่มันยากกว่านี้นะ ไม่ไม่ผมขอลองขอลองดูก่อน ถ้ารู้สึกว่ามันง่ายเกินไปเดี๋ยวผมก็จะ รับส่งไอ้ที่มันยากกว่านี้ แต่รู้สึกว่ารอบรอบรถเราค่อนข้างจะอืดนิดนึง อุ้ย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  แม่พอรอบได้ที่แล้วรถมันฟรีเลยเนี่ย เปิด traction control ดีกว่ามั้ง traction control โอเค โอ้โห เปิด traction control รถวิ่งไม่ออก เดี๋ยวสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมไปเจอรถมาใหม่ก่อนดีกว่า ระยะทางใกล้สุด โอ้โห หกกิโลส่งกล่อง โอเค โอเค หกกิโลส่งกล่อง เอฟ วัน คันนี้ผมเปิด traction control ด้วยครับ เพราะว่าผมกลัวรถมันสะบัด เพราะว่า เอฟ วัน เนี่ยเวลารอบมันขึ้นสูงๆเนี่ยล้อมันฟรีแบบฟรีกระจุยกระจายเลยอะ ปุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ มา challenge ต่อมาเริ่มเลยครับ ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยว รถผม รถผมวิ่งไม่ออก เดี๋ยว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 เป็นเพราะว่าเปิด traction control หรือเปล่า traction control ออกสิ เอารถผมวิ่งไม่ไป เออ โอ้โห มันเตี้ยเกินไง แต่ได้อยู่ แต่ได้อยู่ อุ้ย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  ของมีเอ็น ของมีเอ็น โอ้ยเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย ขับเร็วเกินบางทีก็ เสี่ยงที่ของจะคว่ำเหมือนกัน ผมต้องไปให้ทันเวลานะครับ ห้านาที น่าจะ น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับรอบนี้ เพราะว่ายากสุดน่าจะเป็นการส่งไม้แล้ว โอเค ไปครับทุกคน อุ้ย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  วิ่งมันล็อกมันน่าจะ เอ้ย เดี๋ยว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 เลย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  เลยเลยเลยมัวแต่ดูรถไม่ดูทาง โอเค เลี้ยวซ้ายตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหม เออ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เรายังคงสภาพกล่องไว้เหมือนเดิมครับ กล่องยังไม่มีการ กระดงกระเด็นแม้แต่ชิ้นเดียว เฮ้ยโค้งโค้งโค้งเบาครับ อือหือ นี่ขนาดผมเบาแล้วพ่วงยังมีการแบบว่าอาการเหวี่ยงนิดนึง โอ้ยตรงนี้เหยียบยาวเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ไม้ ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะหล่นยากกว่าไม้เยอะ ไปครับ สามและเวลาเหลืออีกสามนาทีห้าสิบวินาที อือหือ แล้วตอนที่ผมผ่อนนี่ผมต้องผ่อนยังไงวะเนี่ย ถ้าพ่วงถ้าพ่วงสะบัดแล้วผมเบรกทันทีนี่คือยังไงก็แหกแน่นอน อันนี้เป็นการทำแบบว่า challenge ตัวเองนะครับ เพื่อให้มีอะไรทำในเกมนี้ <laughs> ถ้าไม่ทำ challenge นี่คือไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ นอกจากการแต่งรถ เฮ้ย เบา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 ถึงโค้งละเบาเบา อีกอีกโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ครับ โอ้ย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  เสียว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  เชอะเชอะเชอะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยถือว่าทำเวลาได้ดีรอบนี้เพราะว่า กล่องมันไม่ขยับเลยครับตั้งแต่ขับมา ตรงนี้น่าจะเลี้ยวขวาปะเฮ้ยชิบหายละลืมดู ลืมดู เฮ้ยเรายังอยู่ในกติกาเรายังอยู่ในกติกา ไม่ต้องตกใจไปไม่ต้องตกใจไปเรายังอยู่ในกติกาครับ โอเคครับ ไป โอ้โหใจหายใจคว่ำเลยถ้าไม่มีกติกานี้ save ผมไว้เนี่ย ยังไงผมก็ได้ขาย เอฟ วัน คันนี้แน่นอนเลย ชัวร์เลย โอเค ของน่าจะมาส่งที่เดียวกันกับรอบเมื่อกี้ครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ครับผม เบาครับ เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งครับ กล่องมี มีกระเด็นนิดนึงครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังได้อยู่ จุดหมายอยู่ข้างหน้าเราเลยครับผม เลี้ยวขวาเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งตรงนี้อ่า โอ้ย โอเค ทำไมของไม่หายถอยมาอีก โอเคเรียบร้อยครับผม สำหรับ เอฟ วัน คันนี้เราก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีครับผม รอบนี้ก็เอาเป็น เอฟ วัน มาครับแต่เป็น เอฟ วัน รุ่นใหม่ครับผม เอฟ วัน ปี สองพันยี่สิบสอง อ่าเดี๋ยวขอรับงานเลยแล้วกัน Delivery เอาไม่ใช่ Delivery โอเคครับ ระยะทางเอาไกลๆหน่อยไหมส่งไม้สิบสองกิโลจัดไปครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าวิ่งไปทางไหน ไปทางเดิมอีกแล้วโอ้ไปทางเดิมตลอดเลยอะ ใช่ไหมอันนี้มันคือทางเดิมที่เราขับไป ผมอยากเปลี่ยนเส้นทางบ้างอะดูดิมันไม่แต่ทางนี้อะ มันง่ายเกินไปเปล่า โอเคถ้ามันมีแค่ทางนี้ก็เอาแค่ทางนี้แหละ แต่บอกก็เลยว่ารอบนี้ตึงแน่นอน ตึงแน่นอนผมบอกเลยรับประกันเลย ต้องทำเวลาให้ดีด้วยครับ สิบสองกิโลครับระยะทางรับงานก่อนตอนนี้ ปึ๊บ โอเค รถผมมันจะวิ่งออกหรือเปล่าในประเด็น โอเคครับโอเคเบาเบาเบาขอปรับมุมกล้องออกก่อนนิดนึง โอเคความสูงโอเคประมาณนี้ โอ้ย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  ระวังระวัง รอบรอบยิ่งจัดอะคันนี้รอบยิ่งจัด ไม่กล้าวิ่งเร็วเลยถ้าผมล็อกล็อกถนนล่ะ มันจะขับง่ายกว่ากันเยอะเลยนะ โอเคเฮ้ยมันมีคนมาขอแลกรถ ไม่เอาไม่เอาครับไม่แลกครับผมทำภารกิจอยู่ครับอย่ากวนสมาธิผม วิ่งแปดสิบนี่คือเวลาไม่ไม่ทันแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะไปเร่งความเร็วตรงทางตรงเอาดีกว่าครับแต่ทางแบบนี้ผมไม่ควรไม่ควรจะวิ่งเร็วเด็ดขาดเลย มันเสี่ยงมากเลยเนี่ยที่ของจะหล่น อุ้ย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  เฮ้ย อย่านะ ตรงนี้เลี้ยวขวาใช่ไหม เลี้ยวขวาปลดอันนี้ออก เพิ่ม จากนั้นก็เลี้ยวขวาเบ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 า โอ้ยตกรอบนึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บเก็บขึ้นเก็บขึ้น โอ้โหงานงอกแล้วนี่แค่โค้งแรกนะเนี่ยนี่แค่โค้งแรก ตาย โอเค โค้งแรงก็ไม่ได้เว้ย อันตรายมากเลยเนี่ย ไม่แน่จริงขับไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย เสียวเสียวเสียว อ๋อทำไมผมอ๋อผมข้ามเลน โอเคครับ เบาเบาโอ้โหโค้งนี้นี่ยิ่ง อันตรายเลยเนี่ยโค้งนี้เป็นโค้งที่ผมแหกประจำเลย เบาก่อนเบาก่อน เวลาเวลาตอนนี้ก็นับถอยหลังลงเรื่อยๆแล้ว มันมีแบบตำรวจมานำทางให้เราด้วยทุกคน อ่ายิงยาวได้แต่ผมต้องเปลี่ยนมาเลนนี้ ยิงยาวได้ยิงยาวได้ โอเค อ้าวทำไมยังไม่ได้อีกอะ คีปเลน มันบอกว่าผมข้ามเลนน่ะ ผมไม่ได้ข้ามสักหน่อย อย่านะอย่านะอย่าให้ผมได้ขายคันนี้เถอะขอร้องแหละ วิ่งร้อยกว่าครับ <laughs> วิ่งร้อยกว่าพอแล้ว จัดไปครับวัยรุ่นมันมีคนวิ่งตามตูดผมมาป่ะ อ๋อมีตำรวจแบบว่าอ๋ออ๋อ มีตำรวจแบบว่าคอยแบบว่ามาช่วยเหลือเราด้วยนะครับผมมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอเร่งเครื่องอีกสักหน่อยละกัน ร้อยห้าสิบไป ควรจะเร็วกว่านี้นะอย่างมากก็สักสองร้อยไป โอเคโอเค โอเค เวลาเหลือห้านาที นี่เราต้องผ่าผ่าตัวเมืองเมืองซิตี้หนึ่งไปอีกนะทุกคนมันค่อนข้างจะไกลมากเลยนะครับ ผมต้องเร่งทำเวลานิดนึงครับ อือหือ แล้วมันมีคนมาขอแลกรถอีกแล้วไอ้รถรถตำรวจนี่หว่า เฮ้ยเบาเบาเบา เบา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 โอเคโอเค ได้อยู่ของยังเหลือสิบแปดชิ้น นี่คือถ้าตกรอบนี้คือผม ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับตกรอบนี้คือผมไม่เหลืออะไรแล้ว ผมต้อง save ตัวเองนิดนึง โอเค อย่านะโว้ยอย่านะโว้ย เออเฮ้ยทำไมไม้ท่อนนั้นมันมันตกไปด้านข้างแบบนั้นน่ะ โอเคได้อยู่เร่งเครื่องเลย รีบทำเวลาสักหน่อยครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะเสียรถสักคันหรือเปล่า เออได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยตรงนี้มันมีจุด มันเป็นด่านเบาเบา เฮ้ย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  ชิบหายชิบหายอย่านะ ผมต้องทำให้ไม้มันมาข้างหลังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงวะเนี่ย โอ้อย่านะอย่านะ เฮ้ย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 ทำไมไม้เป็นแบบนี้วะเนี่ย ผมสามารถลงไปแก้ไขได้ไหม แล้วจะไงจะเอาจะเอามันกลับมาด้านหลังได้ยังไงอะ โอ้โหตรงนี้ที่เป็นทางลงคอยด้วยเห็นไหม งานงอกแล้วครับ งานงอกแล้วประชาชน ประชาชนงานงอกแล้ว ได้หรือเปล่า ผมไม่อยากจะผมไม่อยากจะเหยียบเบรกเลย โอเค มันเป็นเพราะว่าผมเหยียบเบรกนี่เองทำให้ของมันหล่นเนี่ยเออมันทำให้ของมันมันมันขยับมาด้านหน้าด้วยทุกคนดูดิ ตอนนี้ของผมมันมากองอยู่ที่ตรงท้าย เอฟ วัน ของผมหมดแล้วนะครับ อีกไกลไหม โอ้พระเจ้า เหยียบเลยแล้วกัน โอ้ ยังไงก็เสี่ยงขนาดนี้แล้ว เวลาเวลามันไม่ไม่เริ่มเริ่มจะไม่ทันแล้วตอนเนี้ย อ่าข้างหน้าขวาหรือซ้ายขวาครับ โอ้โหน้ำทะเลสวย โอเคครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ แหม ไม้นี่ ทำไมมันไปกองกันแบบนั้นวะน้า ตอนเบรกนี่แหละประเด็นคือมันอยู่ที่ตอนเบรกนี่แหละ อ่าผมขับผิดเลนหรือเปล่าน่าจะถูกเลนอยู่ละ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว โอเคต้องเร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อยตรงนี้เร่งหน่อย อื ต้องผ่านไปอีกโค้งหนึ่ง เวลาก็เหลือน้อย เอา ผมว่าผมต้องข้ามเลนไปฝั่งนั้นว่ะเฮ้ย เอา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  เอา
Got him!
จบแล้วครับ จบแล้ว มันจบแล้วครับ คำไหนคำนั้นครับทุกคน ผมพูดคำไหนก็คำนั้นครับ ผมบอกว่าจะขายผมก็คือผมจะขาย อ่ะ มา ผมต้องทำตามกติกา ผม ต้องทำตามคำพูด โอ้โห ต้องจากกันไปแล้วใครกันแล้ว โอ้ ไม่อยากจะเสียไปเลยมารถคันนี้ เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไปในราคาหนึ่งบาท หนึ่งบาทเท่านั้น ผมต้องหันหน้ามาทางนี้ก่อน โอเค หนึ่งบาทเท่านั้นครับ
เอฟ วัน เอฟ วัน หนึ่งบาทครับ เอฟ วัน หนึ่งบาทครับ เอฟ วัน หนึ่งบาทครับ
โอเคครับเฮ้ยผมให้คนนี้เลยแล้วกันคนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีเงินนะครับเอาไปเลย นี่หนึ่งบาท ตามนั้นครับ โอ้ยเครียดเลย ผมนี่เครียดเลย โอ้โห คอนเทนต์บ้าบออะไรวันนี้ต้องมาเสียรถฟรีหนึ่งบาท ไม่น่าเอา เอฟ วัน ไปส่งไม้เลยของไม่ให้ส่งเยอะแยะวัดโธ่ โอเคทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาเป็น สามห้าศูนย์ แซด แล้วกัน สามห้าศูนย์ แซด นี่มันเป็นรถเติมอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้อ่ะทุกคนมันยังเป็นรถเติมเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าทุกคนครับทุกคน รู้หรือเปล่าว่ามันยังเป็นรถเติมหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้มาวิ่งงานเลยแล้วกันครับ รับงานเลยผมเอาเป็นแบบว่า ระยะทางใกล้ๆเออสี่กิโลเมื่อกี้โอเคนี่สี่กิโล โอเคงานงานก็ถือว่าไม่ยาก ไปจัดไป ผมว่ารอบนี้น่าจะง่ายกว่ารอบเมื่อกี้อยู่อะ แล้วมันผมเป็นบ้าอะไรวะเอา เอฟ วัน รับงานอะไรไม่รับโอ้โถเอ้ย โอเค โอเคครับ รอบสุดท้ายครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายละ โอเค ปึ๊บโอเคมารอบนี้ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผม เดี๋ยวขวา โอ้ยอันนี้อันนี้น่าจะหล่นยาก มันเป็นปูนน่ะทุกคนเนี่ยแค่สองถุงเองเหรอ สองถุงเอง <laughs> รอบที่แล้วเราน่าจะเอาอ่า เอฟ วัน มาวิ่งถุงปูนนะผมว่านะแต่มันก็มี มีสิทธิ์ที่จะคว่ำได้เหมือนกันนะครับดูดิ มีสิทธิ์เหมือนกัน ทำไมผมรู้สึกว่ารถคันนี้ของผมมันอืดจังวะเนี่ยสงสัยไม่ได้อัพเครื่องยนต์มา แรงม้าเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้เลยไม่ได้ดูครับ โอ้รอบนี้ บอกเลยว่า ชิวๆครับชิวๆรอบนี้เนี่ย โอ้เสีย เอฟ วัน คันไหนไม่เสียไปเสียคัน ใหม่ แต่ถามว่าเสียดายไหมก็ ไม่ได้เสียดายอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ขับ เอฟ วัน อยู่แล้วนะครับ ปกติผมจะหาแต่พวกรถที่มันเป็นรถที่สามารถแต่งลายได้แบบนี้มาเล่นซะมากกว่าครับรถที่มันแต่งลายไม่ค่อยได้ผมก็ไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ถ้าเป็นพวก เอฟ วัน นะนะ แล้วก็แรงม้าเครื่องมันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้หวือหวาทุกคน โอ้โห ทางนี้โคตรอันตรายเลย ฟาเตอร์ ไกลหรือเปล่าวะเนี่ย เหลือเวลาอีกตั้งสามนาที โอ้ shit โอ้ motherfucking god โอ้ shit โอ้โห งานนี้ว่าง่ายแล้วยังหล่นอีก รถพ่วงรถมันสะบัดง่ายเกิน ไป รอบนี้ไม่มีตกแน่นอน แล้วก็น่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละมั้ง นี่ไงใกล้ๆเองข้างหน้าเลยครับ โอ้โหเวลาที่ตูดรถสะบัดเมื่อไหร่เสียวทุกทีเลย จัดไปครับวัยรุ่นครับ ชื่อชื่อเบรกตรงนี้เบรกไม่เบรกครับไม่เบรกผมไม่มีเบรกครับขายก็คือขาย ผมใจใจอยู่แล้ว ใจใจอยู่แล้วเบรกไว้ก่อนตอนนี้ตอนนี้เบรกไว้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ โอเค เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ โอ๊ยโอ๊ย เกินไปเปล่า ข้างหน้าเลยครับนี่ถึงแล้วในที่สุด เราก็มาถึงสักทีบ้านหลังไหนอ่ะอ๋อร้านร้านเรียวเบอร์เกอร์เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ร้านเรียวเบอร์เกอร์มันเป็นเท็ดดี้โดนัท อ๋อนี่เป็นร้านเท็ดดี้โดนัทนี่เอง ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ตามนั้นครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับทุกคน สรุปในวันนี้นะครับเราเสียรถไปหนึ่งคันนะครับเป็น เอฟ วัน ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอะไรที่แบบว่า มันก็ไม่ถึงกับเสียดายมากหรอกนะครับแต่คือผมเอารถไปผิดคันไงประเด็นคือเอา เอฟ วัน คันใหม่แล้วก็ดันเอาไปวิ่งไม้ด้วย เอฟ วัน มันยิ่งเตี้ยรอบนะเออ มันก็ลำบากอะ่ะมันก็ของมันก็หล่นง่ายอ่ะทีเนี้ย ก็เรียบร้อยเลย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมคลิปนี้จนจบหวังว่าทุกคนจะรับคลิปเออรับคลิปอะไรหวังว่าทุกคนจะรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วเราเอาไว้เจอกันใหม่นะครับถ้าทุกคนอยากจะดูต่ออีกครับถ้าทุกคนไม่อยากจะดูต่อผมก็จะไม่